การมิสเตอร์นัน เอฟ ที Gamer นะครับ อ่า เรามาอยู่ใน เอ่อ เกม Point Blank วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอ <laughs> เหมือนเดิม มาเล่นแก้เบื่อ ในห้องเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเคแล้วก็เข้ามาเล่น ดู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 เออเดี๋ยวยังไม่ดียังไม่ได้เปิดรายการเลย ยิงเราเกินละแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เจ้าต้องตาย แต่ทำไมข้ามันถึงแหลกอย่างนี้ เพราะข้าอัดคลิปไง โอ้ไม่ได้เรื่องเลย เอ๊ะเอ้ยดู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 เล็กเล็กเล็กแหลกเราต้องยอมใจนะครับ เพราะว่าก็เดี๋ยว <laughs> ก็เหมือนคลิปแรกนะครับ เพราะว่าผลการเรียนไม่ดีก็เลยไม่ได้ซื้อคอมใหม่นะครับ ก็ขอครั้งหน้าจะทำให้คลิปมันไม่แหลกขนาดนี้นะครับ โอเค โอ้ยอยากขึ้นคอปเตอร์เว้ย go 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 let's go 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 โอ้โอ้โอ้แหลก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 กูขอขึ้นคอปเตอร์ด้วย ไป สอยคอปเตอร์ไม่ทางนู้นแหละเออ อะไรเนี่ย มันถัง อาร์ พี จี มาใส่เราเว้ย เออ เราถูกยิงครับ เราถูกยิง โอเคครับ เราก็ขึ้นมาบนคอปเตอร์สำเร็จเรียบร้อย แล้วก็เป็นหน่วยซุ่มยิงอยู่ข้างบนนะครับ เออโอ้โห สูงขนาดนี้มันยังยิงโดนอีกนะ มือสไนแม่นๆนี่ โอ้อะไรกันฟะไปครับ วิ่ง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  และขนาดไหนเราก็ต้องยอมใจ โอ้เพราะว่าเรามันจนนี่นะน้อยชูชน้อยชูชโอ้ยเด้อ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 อ้ออย่ายิงหนูเออกูยังฆ่าใครไม่ได้เลยเฮลิคอปเตอร์เห็นใจกูหน่อยทีเอาอะเอาคิดแล้วกันนะครับ ก็ของพวกนี้นี่ ของแจกฟรีเท่านั้นนะครับ พวกมันขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปข้างบนแล้วอุ้ยชุบชุบเฮ้ยอย่ายิงกูเอ้าไม่ได้แอมกูล็อกเออไอ้เหี้ยทำไม โอ้หัวร้อนนานจบเกมจะได้แล้วก็แหละอ่ะดูโอชิโอเคเอาใหม่ครับ ไปหาด่านใหม่ครับ เราต้องยอมครับยอม ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป โอเคเรามาเล่นด่านนี้กันเถอะ ด่านมีดนะครับ เราจะใช้เป็นส่วนของมีด เอ่อ มีดนี้แล้วกัน มีดนี้แล้วกันนะ เอ่อ มีดนี้ก็อีก สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงจะหมด เอ่อ ก็อันนี้ ห้า วัน อันนี้อีก สอง วัน อันนี้ ห้า วันนะครับ อันนี้ถาวรครับ ผม เดี๋ยวผมหาสะสมเงินก่อนนะครับ ถ้าอัพเลเวลไปเป็นยศนี้ เดี๋ยวกดตัวนี้นะครับ ก็จะเห็น ก็จะได้ปืนพวกนี้ แล้วก็ของพวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอให้คนอื่นกดนะครับ โอเค ไป เล่นกันเถอะ งี้งี้งี้ ดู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 โอ้ อัพโหลดคลิปวิดีโอได้ขนาดนี้แล้วตัวนี้ โอเคมา โอ้ทีมเราใช้มีดอะไรครับ ทีมเราทีมเราใช้มีดธรรมดาครับ นึกว่าเก่งนักเหรอทีมของเรา ต้องยอมใจ นี่ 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 อุ้ย ยินจับ โอ้โหค่าหนึ่งค่าหนึ่ง นี่ นี่ เออกูถูกฆ่าด้วยมีดธรรมดา ไม่ ข้ายังอ่อนหัดเกินไป ท่านสอนข้าที ทำไมท่านถึงฆ่าข้าได้ โอ้ เรื่องนั้นมันง่ายมาก เจ้าน่ะกากเกินไป กูว่ามันจะพูดอย่างนี้เท่านั้นเลย นี่ ทำไมกูฟันมันไม่โดน นี่ นี่ ไปตายเกิดใหม่ ชุบ โห เมื่อกี้กูเกือบฆ่าได้แล้วอ่ะ นี่ ไอ้พวกจิ๋มเทียม จิ๋มเทียมนะมึง ของกูนี่รุ่น รุ่นไม่เทียมเว้ย เออ ตายมีธรรมดาอีกแล้ว หมามีธรรมดาศึกก็มีธรรมดา เออ ทำไมผมกลัวมีดธรรมดา ทำไมกูต้องมาตายมีดนี้ด้วยวะ What the fuck โอ้โห my god ทัดธรรมจันทร์ทัดธรรมจันทร์พอจะเอ้ย มีดธรรมดา โหดสัตว์ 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 โอ้ มีดธรรมดาโหด มีดธรรมดาโหด โอ้โห นี่ นี่ แทง แทง โอ้โห แทง แป๊บเดียวได้สองคน โอ้ แทง เออกูไปยืนให้มันฟันโอ้ my god ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังยังมีโอกาสครับโอ้โหดูดิทีมมันทีมมันมียศโหนะ นี่ นักแทงนักแทงอาชียะ แทงแทงแทงเรามันนักแทงนักแทง ต้องแทงครับต้องแทง แทงอย่างเดียว ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อยอุ้ยมาแบบผม มาอย่างหืนๆนี่นี่เขาเรียกว่าเทคนิค ล็อกหัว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 อ้าวเพื่อนกู นี่ นี่อุ๊ยอุ๊ยโทรศัพท์มาทำไมตอนนี้ นี่เออ ขอเวลารับโทรศัพท์กันนะครับ ฮัลโหล ปู่ไปอาบน้ำก่อนสักครู่เดี๋ยวปู่กลับมา อะไรนะ ครับ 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 และนี่แหละ ครับ ครับ โอเคครับมากันต่อ เออขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อยเออกูอยากแทงมันเนี่ยเอาตูดมา นี่ เฮกช็อตเลย เอาตูดมาอยากแทงอยากแทงขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อย แทงได้แล้ว ขอแทงหน่อยเออ แค่ขอแทงยังไม่ให้ค่าแทงเลย โอเคมาในมีดนี้นะครับตอนนี้เราจะเล่นแม่งทุกมีดเลย เฮ้ยกูเติมเงินมากูยังไม่ได้เติมใส่ พี วี เลย เฮ้ย นี่เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวจำจำได้แล้วตอนนั้นเราเล่นด่านมีดเราใช้เทคนิคอะไร เทคนิค ลูดเสาอุ้ย อย่าลุมอย่าลุม โอเคใช้มีดนี้แม่งดีกว่า เทคนิคลูดเสานะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆตอนนั้นตอนที่ผมใช้รหัสยุดดอกนะครับตอนนั้นก็ ผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ศัตรูมาก่อน ปื้อผมจะวิ่งมา ป๊าบลงอย่างนี้ครับแต่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เทคนิคธรรมดา ตอนนั้นมันเป็นเทคนิคที่ฆ่าคนอื่นได้ตลอดเอาไว้ดวลตัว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 ครับ มา นี่ เดี๋ยวมันรู้ นี่ ดูอุ้ยโอ้ยเมาเมานี่ทุบหน่อยสักบาทหนึ่ง หัวร้อนหัวร้อนมันมัน เออตรงที่ เอออะไรนะเขาเรียกว่า แป้นแป้นที่ที่รองแป้นพิมพ์นะครับอบ คีย์บอร์ด โอ้ยโอ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาฆ่ามัน เอ้ยอย่าอย่ามัวแต่มองดูดิอุ้ย กูไปใช้ที่สมุดเออเดี๋ยวนะขอเอาสมุดมาลองแทนนะครับ โอ้ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่กันนะครับโอเค โอ้ยก็ยังชั่วหน่อย อันนั้นมันติดติดขัดขัดครับมันรู้ เอาน้อยหนาไปกิน โอ้โหโดนถูกขาไอ้นั่นก็เตะเฉยเลย อันนั้นเป็นแก๊ส นักฆ่าในนักฆ่าในหมอกนักฆ่าในหมอก นักฆ่าใต้ร่มเงา หมาตัวต่อตัวกันในหำ นี่ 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 กูฟันมั่ว ฝายมั่ว โอ้โหอยากลุมอย่าลุมดูดิกูฆ่าไปแล้วหนึ่ง ดู จงเก่งกลัวฆ่าไว้ นี่ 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 นี่อู้อยากเย็นอะไรนักหนากะลาคนคนเดียวนี่ นี่ กูเหนื่อยแล้วนี่ให้กูฆ่าเถอะโอ้ นี่โอ้เหนื่อย เหนื่อย กูฆ่าได้แล้ว ลงมา ใครจะต่อนี่ลงมา ยกถัดไปว้าวเอาเฮ้ย สนใจกูหน่อยดิ ดอก สนใจกูหน่อย โอ้เย่ เฮ้ยมา ลงสัง สังเวียนนี่สังเวียนสังเวียนเราสังเวียนเราฆ่าสิบได้สิบโอ้กลับมาเสมอแล้วโอ้โหทีมเราแพ้ เฮ้ยจัดการเลยเออ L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  clock จัดการมันนี่เอ้ยโอ้โหห้าห้า ห้ารวมหนึ่งวู้ลงมาวิธีของเราอยู่ตรงนี้ ใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้ นี่ นี่ นี่คือเวที นี่คือเวที นี่คือเวทีของเรา เวทีสำหรับ หนึ่งต่อหนึ่ง เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งโอ้โหหามันไม่เห็น นี่เออ เวทีสำหรับเรา เราตายสิบเอ็ด ฆ่าสิบนะ โอเคแป๊บเดียวเราก็จะ ตีเสมอมันได้แล้ว โอเค นักฆ่าในสายหมอก พรางตัวในหมอก พรางตัวในหมอก มันทำให้ศัตรูมองเห็นยากตรงไหนวะ หมอกเริ่มเลือนลาง หมอกเริ่มเลือนลาง อุ้ยอย่ายืนอย่ายืนเฉยๆ อุ้ยอย่าอย่าอย่าเล่นอย่างอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้โอ้โหล้น กูทำไมฟันไม่โดนวะนี่ นี่ นี่ นี่นี่ มาประลองมีดกันมาประลองมีดกันฆ่าทีเดียวสองอ่ะโอ้โหนั่นฆ่าสิบหก ไปลุยนั่นต่อ เออ จีดอกอักกูตายอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห สาวๆมาให้พี่แทงหน่อยไม่ใช่แล้ว สาวๆขอให้พี่ ไป ฟันหน่อย หลอยหลอย นี่ โอ้กูเมื่อกี้ฟันมันไม่โดนฟันมันไม่โดน นี่ นี่ขอพี่จอกหน่อย ลงมาเวทีของเราอยู่ด้านล่าง ลงมา อ้าวไม่มีใครลงตามกูมาเลย โอ้โหกูอย่างนี้กูน้อยใจนะเว้ย โอ้ อย่างนี้กูน้อยใจนะเว้ย โอ้ไม่ได้เรื่องเลยพวกนี้ ลงมาเป็นเพื่อนกันหน่อยก็ไม่ได้ อีห้อยโหลด อีห้อยโหลด อีห้อยโหลดจิ้มกระป๋อง ปึ๊บ เรา อืม เรา เรานักตุ๋ยเรานักตุ๋ย ตุ๋ยมันตุ๋ยมัน ตุ๋ยมันตออูยอตุ๋ย กูไปฆ่าคนอื่นก็ได้เอา กูให้มึงควบสองเลย นี่ เราจอมโฉ นี่ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ทำไมถือปืนวะ ถือปืนอยู่คนเดียวบุกแม่งเลยอืม นี่เรา เราจอมแฉ นี่ อืมอุ้ยฟันคลิปนี้ทุกคนอัดดูแล้วลุ้นนะอุ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ยนี่กูฟันไม่โดนใครเลยอ่ะเออตายจนได้ เออ เออเออกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูแค่กูลุ้นกูก็เหนื่อยแล้ว นี่ เอ้ย มาต่อต่อต่อ กำลังมันมัน มา คู่สังเวียนเก่ามึงลงไปกูไม่ลง กูมา มานี่เถอะมานี่ ปาร์ตี้ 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 ปาร์ตี้ห้องสมุด ปาร์ตี้ห้องสมุดโอ้ นี่ นี่ โอ้โหพอแล้วกูเหนื่อยแล้วเอ้ย ขึ้นบันไดดีโอ้ปูมาอีกแล้ว นี่ บอกแล้วเทคนิคของเราไม่พลาด ฟันได้แต่ฟันไม่ตาย ชึบปึ๊บปุ๊ช เทคนิคนี้ ต่อให้มันยืนอยู่ตรงไหนก็ได้ ให้ทำขึ้นบันไดไปนะครับขึ้นบันไดไปอย่างนี้ อย่างนี้โอ้เออตายมันจนได้ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาสักครู่ขอไปเปิดประตูบ้านให้ปู่นะปู่ชอบปู่ช่วงนี้ก็มาบ่อยเพราะผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับโอเค อ่ากุญแจบ้านหาย อ่ากุญแจบ้านหาย โอ้นี่ไงเจอแล้วไม่ขอเวลาแป๊บนึงนะ โอ้ โอเคครับกลับมาแล้วครับ มา มาลุ้นกันต่อเลยเฮ้ย เฮ้ย ตอนนั้นกูพาบุกแล้วทำไมพวกเองถึงถอยกลับมาล่ะ
แล้ว我จะพูดแล้วว่า
ยัง เดี๋ยวนั้นดีนั้นลุ้นอยู่
ว่า ว่าไม่สะดวก
ฆ่าไปหนึ่งครับ เราลอยครับเราเราลอย
เอาเด้อ
ไอ้พวกนี้
พ่อสั่งไว้เลย
ครับครับ ติดเออ โอ้โห มัวแต่ พูดอยู่นะครับโอเค มาเริ่มปาร์ตี้กันใหม่เลย
ไม่ยัง
มา เจ้าไม่ฆ่าข้า ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าจงมาหาข้าข้าจะฆ่าเจ้า กูเล่นวิ่งไล่จับอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่อ้าวเฮ้ยโอ้หรอขโมยเหยื่อกูอ่ะ เอออย่างนี้น่าน้อยใจนะ ฮูลากาปี อยากให้หมาควันอยู่นานๆนะครับ เอ้ย มาลุ้นกันต่อ ว่าใครจะเป็นคน ฆ่าไอ้นี่เออ เออ ตายง่ายๆหน่อยสี่ เอ้ย เอ้ยเพื่อนแทงมัน แทงมัน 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 เฮ้ยน่าเราจะอัพ skill เพื่อวิ่งเร็วนะ เฮ้ย ใครจะวิ่งเร็วกว่ากันฮ่า เรามันเร็วอยู่แล้วเราจ้างแห่งความเร็ว ไปไปต่อต่อต่อ ต่อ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  ต่อกันเลย ที่ ชื่อไม่มีใครขึ้นตามเรามาเลยน้อยใจแล้ว ชื่อ นี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งค้างโอ๊ยมันอยู่ไหน วิ่งตามมันครับวิ่งตามมัน อุ้ยอุ้ยจ้าอุ้ยจ้ากระโดดกระโดด กระ โดด อี นี่ วิ่งหนีเราอีกแล้ววิ่งหนีเราอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้นี่ นี่ จะแทงเหรอชอบแทงเหรออ่า ขอแทงเลย ไม่ ไม่แทงเว้ยโอ๊ยเมาเมาเมา นี่ มาจะหนีไปไหน มาให้ป้าป๋าเชื่อซะเถอะ โอ้โหหนีเราหมดเลยอ่ะพวกนี้เฮ้ย ตกใจมาเราใช้มีดธรรมดาแล้วกันนะครับ โดยการเราจะไปแทงนะครับ ตึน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 ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อยอ้าว เออไม่ได้แทงเลย ทำไมพวกเจ้าถึงดื้อด้านขนาดนี้ ขอแทงหน่อยก็ไม่ได้ที่ที่สามก็ยังดีเลยเว้ยดีกว่าที่โปก แทงขอแทงหน่อย การแทงนี้ มันจะแม่นที่สุดเลยนะครับ นี่ คนเราถึงชอบ มีดพกนี่ก็ไม่ได้ว่าจะกากเสมอไปนะครับ เอื้อเห็นไหมมีดพกครับสามารถฆ่าคนได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นมีดกากๆนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ต่อให้มีดมันโหดก็มีดกากๆถ้าคนใช้ถ้าคนเล่นกากก็ ช่วยไม่ได้นะครับ อุ้ย เฮ้ยจอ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 เฮ้ยยอ วิ่งทะลุผ่านวิ่งทะลุผ่านตัวมันเอ้ยวิ่งทะลุผ่านยีขอดีครับวิ่งวิ่งตรงๆเข้าหามันเลยนะครับ มันจะฟังฟันระยะใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าผมดูมาแล้ว นี่นักแทงอัจฉริยะ ขอแทงหน่อย เอออย่างกระโปรงฟันรัว จะมาเลยครับเมื่อกี้ โอเค เหลืออีก เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ยังมันได้อีก โอ้นี่เอออะไรเนี่ยพุ่งมาเราก็ตายเลย มามา มาต่อกันเลย ต่อกันเลยดีไหมจ๊ะ มาต่อกันเลยนี่จะแทงแล้วจะแทงแล้วเราขอแทงหน่อย ขอแทงหน่อยดิขอแทงหน่อยดิแทงหน่อยดิ เด้งล็อกหัวไว้เออ อะไรเนี่ย แทงมันไม่โอ้ยเราได้ทิกเราได้ทิกมาแล้ว เทคนิคเทคนิคโอ้ กระโดดแล้วฟันอืมเทพเทพ ขอบคุณจ้า โอ้โห จ้าขอบคุณมากมากเลย นี่อืม ขอฟันหน่อย เอ้ย เราแทงรัวแทงรัว เออ โอ้เราได้ที่สามแล้วล่ะครับเราไม่สามารถตามทันในนี่ได้หรอก ขอใช้มีดธรรมดาจนถึงที่สุดเลยนะครับ อุ้ย เอื้อไป อีกสิบห้าเอง ขอใช้มีดอันนี้แล้วกันเพราะไม่ค่อยได้ใช้เลย ถึงจะเป็นมีดถาวรเราก็ต้องเอามาใช้ บ้างนะ อุ้ย อุ้ยยา อุ้ยชาลาปิกา อาลา อ่ะจบพอดีครับโอเค
อ่า นี่
อะไร
ชุดผู้ใหญ่บ้าน
โอเคโอเคครับท่านคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้
เร็วเดี๋ยวพ่อจะมาก่อน
โอ้ยมิงเดี๋ยววันพรุ่งนี้คนถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอะไร
คลิปลง YouTube
ถ่ายที่ไหน
โอ้
พ่อบอกแล้วไง
พ่อบอกอะไร
อย่าให้เล่นนาน
เล่นได้
อืม
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ ก็ ลาก่อยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย